ครับ สวัสดีตอนเช้า ตอนเช้าๆ เฮามาหาเก็บบักม่วงไว้เนาะ พาลูกชายมาหาเก็บมะม่วงอะ ถืออันกะคุตะแลนเต้นแล่นเต้นแล่นมาเลยครับเนาะพี่น้องนะ ไปเลยครับ มา ไปหาเก็บมะม่วงน้อยครับ อู้ ต้นมะม่วงครับนะพี่น้องนะ ต้นมะม่วงอยู่ใกล้ๆ กันเลยพี่น้อง ต้นมะม่วงสองต้นพี่น้องนะ พุ้นนะ เป็นมะม่วงน้อยพี่น้องนะ นี่ครับ พาลูกชายมาเก็บมะม่วง นี่ครับ เป็นดินที่เพิ่นไถไว้เตรียมพร้อมที่จะลงไฮ่ลงนาพี่น้องนะ เออครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ บ้านเฮา ทักทายหาเพื่อนร่วมทางกันคือเก่า สวัสดีตอนเช้าๆ ครับนะ ตื่นเช้ามาก็หาอยู่หากินพี่น้องนะ พอดีก็ได้กลับต่างจังหวัดพี่น้องนะ ได้กลับต่างจังหวัด กลับต่างจังหวัด มาธุระพี่น้อง ที่จังหวัดหนองบัวลำภูซิตี้ครับ ที่อำเภอศรีบุญเรืองพี่น้องนะ ก็เลยว่างเว้นจากการทำงาน ลามามื้อหนึ่งพี่น้อง ก็มาหาอยู่หากินอยู่บ้านเฮา บักม่วงตัวนี้ก็หลายหลายพี่น้องนะ นี่ครับ พาลูกชายเต้นแล่นเต้นแล่นเต้นแล่นมา
ปานใดเด้
หลายบ่
บ่หลาย ต้นน่ะบ่หลาย แต่ต้นนี้มันหลายกว่า
เตี้ย ไปยังกันนะ มันหลายอยู่แม่นบ่
นั่น มัน โอ้ย เต็มต้นเลยต้นน่ะ
แม่นเขามาเอาหมดแล้วบ่
บ่ ได้กี่ตัว
โอ้ย เขาเอาหมดแล้วพ่อจุน นี่ครับ มาหาบักม่วงนะ บักม่วงน้อย แต่เกิดเองตามธรรมชาติพี่น้องนะ พูดนะ โอ้ พ่อจุนเต็มต้นเลยพูดนะ ต้องขึ้น ต้องขึ้นเอา มันหล่นบ่นี่ พูดครับ บักม่วงสุกนะ บักม่วงน้อยกำลังสุกนะ เอาบ่เอานี่เด้อ
บ่เอา
ฮะ
บ่มีไม้เด้อ
เอาตัวนี้นะ มันยัง พวกที่มันหล่นเนี่ยครับ นี่ นี่มันหล่นครับนี่
ก็เก็บอยู่นี่ตาเด้อ เดี๋ยวถึงไปดึง ไปเอาไม้ก่อน
นี่ครับ บักม่วงน้อยพี่น้องนะ บักม่วงน้อยหอมๆ ครับ นี่มันเอาลูกไส้ครับนะ บักม่วงน้อย มาหาเก็บเอา มันหล่นแน่ มันหล่นแน่พี่น้องเนาะ โอ้ หลายครับเนี่ย นี่ครับ เอาไปกินบ่ายโบกพี่น้องนะ ต้องสั่นเอา ต้องสั่นเอาว่ะ นี่ครับ หล่นเต็มต้นเลยพี่น้อง หลายคักหลายแน่ครับเนาะ ปาดโธ่ครับ มะม่วงเยอะแยะมากมาย ก่ายกองพี่น้องเนาะ นี่ครับ มะม่วงหล่นเต็มต้นเลยพี่น้องเนาะ อยู่เทิงต้นก็มีหมากพี่น้องเนาะ นี่ครับ บรรยากาศดีๆ ตอนเช้า ถ่ายฝากพี่ฝากน้องกันเป็นป่าอ้อยพี่น้องเนาะ หลายอยู่บ่ ครับ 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 เดี๋ยวไป นี่ครับ มะม่วง นี่เป็นป่าอ้อย บรรยากาศสดๆ พี่น้องนะ ทักทายหาเพื่อนร่วมทางกันทุกท่านทุกคนกันคือเก่า แต่ครับลูกชายบอกว่าไปเอาต้นพุ้นพี่น้องนะ ลูกชายถ่ายเพิ่นแล้ว ลูกชายว่ามันหล่นเต็มต้นแล้ว เต็มพื้นแล้วพี่น้องนะ มะม่วงน้อยเกิดเองตามธรรมชาติพี่น้องนะ นี่ครับ บ่ได้เก็บไปให้เป็ดพี่น้องนะ เป็ดมะม่วง ม่วงมากิน เอาไปเป็ดแห่นพี่น้องนะ แห่นเงียบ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 ครับ นี่ม่วงน้อยพี่น้อง กำลังสุกหลายพี่น้อง เดี๋ยวเก็บตรงนี้พี่น้อง แล้วลูกชายบอกไปเอาต้นพุ้นก่อน ต้นพุ้นก็หลายๆ ลูกชายว่าครับเนาะ ทักทายไปหาส่วนเพื่อนร่วมทางชาวครีเอเตอร์ทุกท่าน และเพื่อนร่วมอุดมการณ์ คว้าเงินในอากาศกันพี่น้องเนาะ นี่ครับ บรรยากาศสดใสแจ่มใสตอนเช้าพี่น้องเนาะ นี่ครับ ต้นมะม่วงที่ว่าหามะม่วงพี่น้องเนาะ มะม่วงน้อยกำลังจะหมดฤดูแล้วพี่น้อง กำลังหล่น เอาไม้ถืกหัวเด้ล่ะ หล่นใส่หัวแตกเด้
โอ้ บ่เห็นไม้อ้อยอันนั้นเนี่ยพ่อ อ้อยอัน
อย่างถืกเสียเด้อ
ไม้อ้อยมันหายไปแล้วพ่อ
พี่มันหล่น มันหล่นอยู่ มันหล่นเนี่ย เอาหมากที่มันหล่นเลยเหรอ เนี่ย หล่นเต็มพื้นอยู่เพีย ครับพี่น้องนะ ร่วงเต็มพื้นเลยพี่น้องนะ มะม่วงน้อย เดี๋ยวอีพ่อขึ้นสั้นนะ เดี๋ยวพ่อขึ้นสั้นเอาก็ได้
พ่อ นี่ครับ เก็บเองเด้
เออ
เก็บคนเดียวเด้
มะม่วงเต็มต้นเลยพี่น้อง นี่ครับ
หนูมาเก็บซอยเด้ พ่อเก็บเอง
ปาด หลายแถวม่วงปะ ได้ปะ
นี่ตรงนี้ นี่ นี่
โอ้ ได้หลายโพด
เฮ้ย นั่นเด้
นะครับ แล้วน้าต่ายไปหาเก็บมะม่วงไปแล้วนะ เก็บมะม่วงสุกกันไปนะ เอาไว้จะบ่ายโบกไปนะ เดี๋ยวเราเก็บมะม่วงบ่ายโบกกัน สำหรับมื้อนี้ บายบาย สวัสดีพี่น้องทุกท่าน ชาวครีเอเตอร์ ออกตามหาเพื่อนร่วมทางก่อน ไปเยี่ยมบ้านเพื่อน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนร่วมทางทุกท่านด้วยพี่น้อง การมีปฏิสัมพันธ์เป็นสิ่งที่ดีที่สุด สำหรับมื้อนี้ บายบาย สวัสดีครับ ไม่หยัง
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย